หมุดง่ายอีก อื
โอ้กูด นี่นี่นี่ ลูกน้องหักมาให้นี่ เอ้า ทำไมได้แบกเอง
ขนมขนมหมดฤทธิ์แล้วเขาบอกว่าฟินิชเขาว่า
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผมอานนท์ arnold_story
โดนแย่งช่องเฉย
วันนี้เราจะมา หาหน่อไม้ครับผม ที่ เชิงเขาด้านนู้นนะครับจะมีกบเอียนพาไปนะครับ กบเอียน yes sir
นี่ครับชื่อกบเอียนกบเอียน เรามีค่าจ้างมาด้วยนะทุกคน ขนมปังนะครับพายพายเปิ้ลนะครับ เออกบเอียน เออเองชื่อกบเอียน นู่นนะครับที่เราจะไปหาอยู่ฝั่งนู้นนะครับข้างๆถนนไปนะ
แกง
บักกบเอียน เออจะพาทางไหน เออ แว่แว่แว่ ดิสแว่รอรอดิสแว่
แบรอรอเลยแบ
เอ้ยไม่ได้พูดตาม
ไม่ได้พูดตาม
อืม <laughs> นี่ทุกคนเจอกอแรกนะครับนี่กอไผ่ ตอนนี้น่าจะไม่เหลือเจเอน่าจะเล่นไปแล้วนะ อ๋อ
ฟอร์มี่
นำทีมเลยบักกบเอียน เออ พูดตามเก่งจริง สวัสดีครับ ผมชื่อ กบเอียน <laughs> นี่ประกบเอียนพามาหาหน่อไม้นะครับ มีไหมเนี่ย
คือบ่มี มันคือบ่มี เห็นดิ มาไอ้บักเสียมาหน่อยมาพี่ วันเพิ่นดัน เอ้ย เอาบักเสียมา
นี่นี่มีอยู่
เวทเวท
ไปหาเขาจังได
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เวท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 
เออไหนๆมันจะเอาบักเสียมซะ ง่ายไหม ตะบิดเอามันมา เบิ่งสิที่เดี๋ยวสิบอก เออต้องซับขึ้น เทิง
no no no
เออนั่นแหละ รู้มันหน่อยพอว่าจ้า
Video le video mai jo.
ว่านี่ไหม
เออโอเค small no
Chalo video record la
small no โอเคไป
video record.
go
My friend.
นี่นะทุกคน เจ้าถิ่นพานำมาแล้ว เจอกอแล้วครับ โอ้ good นี่นี่นี่ลูกน้องหักมาให้นี่ หัวน้อยๆนั่นเลย <laughs> big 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 โอเค very small
น้อยน้อยวะ Small no okay I want big big
โอ้
Yes good good
My friend.
เออไอ้ซี่นี่ good นี่ เออเอาใส่ โอ้แต่ว่าอันเครื่องเงาใช่ปะเฮ็ดยากอยู่นี่เงาน่ะ
ไหนไหนได้เปล่า เออ good good yeah show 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 me นี่
หมดแดงกัด
The back come here ทำกันเป็นทีมงานนะครับทุกคน ทีมงานขนมปัง
ลุงปัง
เออ
นี่นี่อันนี้ได้อยู่
No no good no good <laughs> อ๋อ นี่โอเค show you show me นี่ good good <laughs> You really handsome.
Yeah.
You handsome. Good. เอ้ show <laughs> ทำอะไรครับจ่าบิ๊กครับอืมจ่าบิ๊กครับทำอะไรครับ
หาเห็ดมาพอหน่อใหม่
สา สาสาธิตวิธีการตัดหน่อไม้หน่อยพี่มันต้องตัดยังไง
หืม
วันนี้มาหาเห็ด
อืมหาเห็ดจะพอหน่อใหม่
อืม
หมดกัดใคร
หาเองทำเอง กินเอง Good
Good good ดิ
quiet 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 เออ
เงียบไว้เงียบไว้นั่นแหละ
อย่าปากอย่าปาก
เงียบไป
<laughs>
อีนี่กินพร้อมวะ ไปอยู่โอ้แบก
เออ
แดงเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวให้อีกอันหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวให้บักขนมแล้วก็บักทั่วพร้อม บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
ไม่ให้ขนมบอกฟินิชเลยไม่แบกแล้ว <laughs> ว่าว่าให้ขนมปุ๊บหยิบถุงเลย
เบิดแห้งมา เอ้าเลี้ยง
นี่ช่วยกันหาคนละไม้คนละมือ
เพื่อนนี่ได้ไหมเนี่ย เจ้าเอให้เพื่อนนี่ได้เนี่ยเพื่อนนี่ยังพันใดเนี่ย
ครึ่งหนึ่ง
นะ
อ๋อ
หาเครื่องก็ได้
นี่พอได้กินขนมแล้วมีแรงอะหิ้วเลย อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักนะครับระหว่างรอรถสิบล้อนะกลับมาเอาดินอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็เลยมาหา ของกิน นำทีมโดยจ่าเอนะครับกับน้องกบเอียน โดนโดนหลอกลูกอะไรมึงเนี่ย
เออลูกอะไรไม่รู้นี่ ไปเอาใส่ถุงเอาใส่ถุงเลยนี่
Eating
Yeah,
You show it
หืม
Sama
ลูลูอ่ะ ลูลู
Lulu.
ใช่อ่ะลูกลูลู
Eat, eat, eat.
เป็นไง ลูกลูลูไง
Lulu.
ไอตรงไอ ตรงลูลูอ่ะเออต้นนี้ใหญ่
อ๋อ
Eat, eat, eat.
Eating.
Eat, eat, eat.
ไม่เคยกินไม่กล้ากิน no ma'am
Eat, eat, eat.
no no problem ไป go โอ้ได้หลายแล้วไก่เต็มกระสอบแล้ว
ลูลู
Lulu.
โอ้ good
This one
so sweet ลูลู
Yeah
it's sweet
Yeah.
โอ้
หวานเหรอ
หวานหวานหวานอีกแล้วคราวคราวที่แล้วอะไรนะหมากยางก็บอก sweet นะ กินไปตาปิดเลย
นี่หวาน โอ้นี่หักเลยบ่นี่ เรียบร้อยแต่ทายดากอยู่ดิ
You don't eat? Don't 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 eat. Don't. Oh, no good. Yeah. <laughs> หลอกเด็กแล้วใจเอหลอกเด็กให้ดูอะไรอีกแล้ว
ให้ดูวิธีทำ นี่
Eating.
เนี่ยต้ม โอเค finish
Finish. ไปประกบเอียน ทำงานดีเดี๋ยวให้ gift voucher ไปถุงเลยนะ เอ้า ทำไมได้แบกเอง
ขนมขนมหมดฤทธิ์แล้วเขาบอกว่า finish เขาว่า
<laughs>
แบกเองเลย
โอ้บักหาวเอ้ย
ตัวกันใครที่ดีว่ะ
ได้เยอะไหมพี่
ได้กระสอบหนึ่ง
อันนี้หัวนี่
บอกแบบไอ้ข้าวๆไปบ่เข้ายังไป ล้าง
Itu dia kan bakar roti.
ก็ได้
มีนางบอกจะเข้าว่ามันได้หลายบ่
Buen kan?
เราไปนะครับทุกคนหลังจากเก็บ หน่อไม้เสร็จแล้วนะครับ ก็
ไปจ่ายค่าหน่อไม้กัน
เดิน <laughs> เดี๋ยวจ่ายค่าหน่อไม้กันเดี๋ยวเสียเอก่อนเลี้ยงเองวันนี้นะครับ gift voucher คนละชุด
มี voucher คนละถุง
เฮ้ย มากบเอียน
เปลี่ยน
เออสวัสดีครับ Good
Good.
ไงบ้างครับเจบีทเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวไปจ่ายเป็น gift voucher คนละถุง
เมื่อยเสืออยู่แล้ว
ขอสามคำ สามคำไป เหมือนบอยแบนด์นะดูดิ ทุกคน
What is this? What is this?
กบเอียน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับคนหาหน่อไม้เสร็จนะครับ ก็ได้ขนมเป็นของตอบแทนนะครับ ในฐานะที่ช่วยกันหานะครับ ให้เด็กเป็นรางวัลนะครับ ผัดหน้ามาเด็กๆจะได้ใจดีกับพวกพี่ๆนะครับ
One more, this one, okay? One more, oh, this one, one.
โอ้โห
เอาหนึ่งอันหนึ่งอัน
ไปสมศักดิ์
กบเอียนเอา
อันนี้ได้กี่อันแล้วเนี่ย
แอมแอมซิดเอ้ยแอมซิดเอาให้นั่งนะให้นั่งนะทุกคนมา
อะ
ว่าไง
ว่าไง
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็พูดได้คำเดียวแล้วสวัสดีครับอะจะบอกให้พูดอะไรครับไม่รู้เรื่องไอ้
สวัสดีครับ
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 no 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกคน
สวัสดีทุกคน
ฝากติดตาม
สวัสดีครับ
ช่องมูนน
สองมุนน้อง
ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมนนท์ Arnold Story ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ